ไปรับลูกชาย พอดีรถน้องชายมันเอาไปใช้ เดี๋ยวไปรับลูกชายก่อน ไม่รู้มันไปรับหรือเปล่า เดี๋ยวเดินไปรับก่อนนะคะ อยู่ไม่ไกลค่ะ อยู่ตรงนี้เอง ปกติก็เอารถไปรับแหละ แต่ทีเนี้ยน้องชายมันเอารถไปใช้ก็เลยเดินไปรับหน่อย เนี่ยค่ะ จากบ้านฉันไปโรงเรียนไม่ไกลนะคะ นี่น้องชายไปรับแล้วนะคะ เออ น้องชายไปรับ ใช่ปะเนี่ย Mingh jienv maah. ไปรับอะไร ไปรับนะว่า
ครับผม
Yie ndau bieqc ndau gaengh mi'aqv, เลี้ยวขวา yiem ndau ni. Yie bieqc ndau gaengh mi'aqv, yangh bieqc mi'aqv, เลี้ยวขวา yiem ndau ni. โอเค นี่น้องชาย น้องชายไปรับแล้ว ดิฉันก็เดินกลับนะคะ พอดีน้องชายไปรับแล้ว พอดีน้องชายมันเอารถไปใช้แล้วก็ พอดีมันมาพอดีแล้วก็เลยให้มันไปรับแล้วก็เลยกลับแหละ เดี๋ยวมันคงไปรับเองนะคะ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านก่อน เข้าบ้านก่อนนะจ๊ะ ลูกน้องชายไปรับแล้ว